สวัสดีค่ะ งานอนามัยเด็ก โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพศูนย์อนามัยที่หนึ่ง กรุงเทพ ได้ดำเนินการจัดทำหลักสูตรโรงเรียนพ่อแม่ ซึ่งเป็นหลักสูตรการเรียนรู้ตามหลักการพัฒนาสมอง โดยมีวัตถุประสงค์ให้พ่อแม่หรือผู้ดูแลเด็กมีความรู้ความเข้าใจ มีทัศนคติที่ดี และมีทักษะในการเลี้ยงดูให้ลูกได้เป็นคนเก่ง คนดี มีความสุข พร้อมกับสุขภาพแข็งแรง มีพัฒนาการสมดุลทั้งทางด้านร่างกาย สติปัญญา จิตใจ อารมณ์ สังคม และปลอดภัยจากอุบัติเหตุ เติบโตเป็นทรัพยากรบุคคลที่มีคุณภาพ เริ่มจากให้พ่อหรือแม่ ผู้ดูแลเด็กสามารถประเมินการเจริญเติบโตของลูก โดยใช้กราฟเพื่อติดตามว่าเป็นไปตามมาตรฐานหรือไม่ และให้อาหารกาย อาหารใจถูกต้องเหมาะสมตามวัย โดยใช้กิจกรรมการกิน กอด เล่น เล่า ซึ่งเด็กในช่วงอายุแรกเกิดถึง ห้า ปี หรือเด็กปฐมวัย ถือว่าเป็นรากฐานของชีวิตที่มีคุณภาพ สำหรับการประเมินการเจริญเติบโตของเด็ก จะใช้กราฟเพื่อติดตามการเปลี่ยนแปลงน้ำหนักและส่วนสูงอย่างต่อเนื่อง เพื่อดูแนวโน้มการเจริญเติบโตของเด็กว่าเป็นไปตามมาตรฐานหรือไม่ ซึ่งกราฟมี สาม ประเภทคือ กราฟแสดงน้ำหนักตามเกณฑ์อายุ กราฟแสดงส่วนสูงตามเกณฑ์อายุ กราฟแสดงน้ำหนักตามเกณฑ์ส่วนสูง ซึ่งจะมีการแบ่งตามเพศของเด็กชายหรือหญิง และมีสีแสดงถึงภาวะการเจริญเติบโต พร้อมคำอธิบายอยู่ในสมุดบันทึกสุขภาพของเด็ก ซึ่งคุณพ่อคุณแม่หรือผู้ที่ดูแลเด็กสามารถบันทึกเองได้เพื่อติดตามภาวะการเจริญเติบโต วิธีการบันทึกกราฟ กราฟแสดงน้ำหนัก เมื่อเปิดหน้าแสดงกราฟในสมุดบันทึกสุขภาพเด็ก ให้เปิดไปที่หน้าที่แสดงเพศของเด็กว่าเป็นชายหรือหญิง กราฟด้านซ้ายจะแสดงถึงน้ำหนักกิโลกรัม กราฟด้านล่างจะเป็นช่องว่างที่ใช้สำหรับเขียนวันเดือนปีที่ชั่งน้ำหนัก ซึ่งเป็นกราฟแสดงอายุเดือนเช่น สมมุติว่าเมื่อเด็กอายุครบ หนึ่ง เดือน ซึ่งน้ำหนักเด็กเมื่อวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้ สี่ กิโลกรัม ก็ทำเครื่องหมายไว้ตรงเส้นตัดกันตรงอายุ หนึ่ง เดือนและ สี่ กิโลกรัม และดูว่าตรงจุดตัดนั้นอยู่ในช่วงของสีใด ซึ่งตามกราฟจะเห็นว่าอยู่ในช่วงสีเขียวกลาง ซึ่งอธิบายว่าน้ำหนักตามเกณฑ์ ซึ่งแสดงว่าน้ำหนักของเด็กอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานและต่อมาถ้าเด็กอายุครบ สอง เดือน ชั่งน้ำหนักเด็ก เมื่อวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ได้ ห้าจุดห้า กิโลกรัม เมื่อไล่ขึ้นไปดูตรงจุดตัดตรงสีจะเห็นว่าอยู่ในช่วงของสีเขียวเข้ม ซึ่งอธิบายว่าน้ำหนักค่อนข้างมาก แสดงว่าจะต้องระมัดระวังเรื่องโภชนาการของเด็ก เพราะเสี่ยงต่อน้ำหนักมากเกินเกณฑ์ อาจจะมีผลทำให้เด็กอ้วนจนเกินไปนั่นเองค่ะ โดยคุณพ่อและคุณแม่จะต้องบันทึกตามความเป็นจริงของอายุเด็กและน้ำหนักที่ชั่งได้ เพื่อที่จะได้ติดตามการเจริญเติบโตอย่างใกล้ชิดค่ะ กราฟแสดงส่วนสูง เมื่อเปิดหน้าแสดงกราฟในสมุดบันทึกสุขภาพเด็ก ให้เปิดไปที่หน้าที่แสดงเพศของเด็กว่าเป็นชายหรือหญิง กราฟด้านซ้ายจะแสดงถึงส่วนสูงเซนติเมตร กราฟด้านล่างจะเป็นช่องว่างที่ใช้สำหรับเขียนวันเดือนปีที่วัดส่วนสูง ซึ่งเป็นกราฟแสดงอายุเดือน เช่น สมมุติว่าเมื่อเด็กอายุครบหนึ่งเดือน วัดส่วนสูงเด็กเมื่อวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้ ห้าสิบห้า เซนติเมตร ก็ทำเครื่องหมายไว้ตรงเส้นตัดกันตรงอายุหนึ่งเดือน และ ห้าสิบห้า เซนติเมตรและดูว่าตรงจุดตัดนั้นอยู่ในช่วงของสีใด ซึ่งตามกราฟจะเห็นว่าอยู่ในช่วงสีเขียวกลาง ซึ่งอธิบายว่าสูงตามเกณฑ์ ซึ่งแสดงว่าส่วนสูงของเด็กอยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน เด็กเจริญเติบโตได้ดี ควรส่งเสริมให้อยู่ในระดับนี้ และต่อมาถ้าเด็กอายุครบ สอง เดือน วัดส่วนสูงของเด็กเมื่อวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยสิบแปด ได้ หกสิบ เซนติเมตร เมื่อไล่ขึ้นไปดูตรงจุดตัดตรงสีจะเห็นว่าอยู่ในช่วงของสีเขียวเข้ม ซึ่งอธิบายว่าค่อนข้างสูง แสดงว่าการเจริญเติบโตดีมาก จะต้องส่งเสริมให้อยู่ในระดับนี้ โดยคุณพ่อและคุณแม่จะต้องนำเอาผลที่บันทึกได้ทั้งน้ำหนักและส่วนสูง มาลงกราฟที่สาม คือ กราฟแสดงน้ำหนักตามเกณฑ์ส่วนสูง เพื่อที่จะดูว่าทั้งน้ำหนักและส่วนสูงมีความสัมพันธ์กันหรือไม่กราฟแสดงน้ำหนักตามเกณฑ์ส่วนสูงทั้งเพศชายหรือหญิง จะแสดงถึงส่วนสูงของน้ำหนักของเด็กตามช่วงอายุว่ามีความสัมพันธ์กันหรือไม่ โดยภายในกราฟจะมีส่วนที่อธิบายคือ กราฟแนวตั้งด้านซ้ายจะแสดงถึงน้ำหนักกิโลกรัม ส่วนแนวนอนด้านล่างหรือด้านบน จะแสดงถึงส่วนสูงเซนติเมตร และจะมีช่องบันทึกข้อมูลนั่นก็คือ คุณพ่อคุณแม่ หรือผู้ที่ดูแลจะต้องนำเอาวันเดือนปีและน้ำหนักส่วนสูงที่ได้มากรอกลงไป เช่น สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด น้ำหนัก สี่ กิโลกรัม ห้าสิบห้า เซนติเมตร และหาจุดตัด เมื่อได้แล้วจะเห็นว่าอยู่ตรงสีเขียวกลาง แสดงว่าทั้งน้ำหนักและส่วนสูงสมส่วน หมายถึงการเจริญเติบโต ซึ่งควรได้รับการส่งเสริมให้อยู่ในระดับนี้ เมื่อเข้าเดือนที่สอง ข้อมูลที่ได้คือ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด น้ำหนัก ห้าจุดห้า กิโลกรัม หกสิบ เซนติเมตร เมื่อหาจุดตัดจะเห็นว่ายังอยู่ในช่วงสีเขียวกลาง แสดงว่าทั้งน้ำหนักและส่วนสูงยังสมส่วน จึงควรที่จะส่งเสริมภาวะโภชนาการของเด็กให้อยู่ในระดับที่เหมาะสม เพื่อการเจริญเติบโตของเด็กอย่างต่อเนื่อง และสุขภาพดีต่อไปค่ะ นอกจากการเจริญเติบโตแล้วยังมีอีกเรื่องที่คุณพ่อคุณแม่ต้องสังเกตและส่งเสริมคือพัฒนาการ คุณพ่อคุณแม่เปิดสมุดไปที่หน้าการส่งเสริมพัฒนาการ ให้คุณพ่อคุณแม่สังเกตและส่งเสริมพัฒนาการตามวัยของลูก ถ้าข้อไหนที่ลูกไม่สามารถทำได้ คุณพ่อคุณแม่ก็ดูวิธีส่งเสริมให้ลูกทำได้ ถ้าลูกทำได้แล้ว คุณพ่อคุณแม่ก็ส่งเสริมพัฒนาการลูกต่อไป และอีกเรื่องที่สำคัญกับลูกคือการได้รับวัคซีนเพื่อป้องกันโรคของลูก การเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นสิ่งที่ไม่มีใครอยากเจอ ยิ่งถ้าความเจ็บป่วยนั้นเกิดขึ้นกับเด็กเล็กๆ ความทรมานก็จะมากกว่าผู้ใหญ่ แต่ก็สามารถป้องกันลูกรักได้ด้วยการฉีดวัคซีน เพราะวัคซีนทำหน้าที่กระตุ้นให้ร่างกายสร้างภูมิคุ้มกัน เปรียบเสมือนเครื่องป้องกันของร่างกาย และยังทำหน้าที่ต่อสู้กับเชื้อโรค ไม่ว่าจะเป็นเชื้อไวรัส หรือเชื้อแบคทีเรียก็ตาม โดยคุณพ่อคุณแม่สามารถใช้สมุดบันทึกสุขภาพแม่และเด็ก ติดตามและบันทึกลงในตารางการได้รับวัคซีนป้องกันโรคซึ่งจะมีช่องจำแนกเฉพาะของวัคซีนแต่ละชนิด หรือช่องตารางแสดงช่วงอายุของเด็กที่ควรได้รับวัคซีนเมื่อครบกำหนดเมื่อไหร่ และช่องสำหรับให้เจ้าหน้าที่บันทึกวัน เดือนปี ชื่อผู้ฉีด และสถานที่ได้รับวัคซีนในแต่ละครั้ง ซึ่งคุณพ่อคุณแม่ต้องให้ความสำคัญและติดตามช่วงอายุของลูกน้อย และการให้วัคซีนเพื่อป้องกันโรคแต่ละชนิดให้ครบตามกำหนด เพื่อให้ลูกน้อยเจริญเติบโตขึ้นอย่างมีคุณภาพนั่นเองค่ะ หลังจากลูกได้รับวัคซีนแล้วควรรอสังเกตอาการแพ้วัคซีน สามสิบ นาที ซึ่งอาจจะพบอาการได้ เช่น ไข้สูง ผื่นแดงขึ้นตามตัว กรีดร้องผิดปกติ แน่นหน้าอก ชัก เกร็ง ส่วนภาวะแทรกซ้อนหลังให้วัคซีนลูก อาจมีไข้ และมีไตแข็งบริเวณที่ฉีดวัคซีน ถ้ามีไข้ก็ให้เช็ดตัวลดไข้ วิธีเช็ด ใช้ผ้าขนหนูผืนเล็กชุบน้ำ อุณหภูมิห้อง เริ่มจากปลายมือ ปลายเท้า เข้าสู่ส่วนกลาง เพื่อเปิดรูขุมขนให้น้ำ พาความร้อนออกจากร่างกาย วันรุ่งขึ้น อาจพบบริเวณที่ฉีดวัคซีนเป็นไตแข็งบวมแดง ให้ใช้ผ้าชุบน้ำอุ่นประคบ และให้ยาลดไข้ตามแพทย์สั่ง ซึ่งประมาณ หนึ่งถึงสอง วัน อาการเหล่านี้ก็จะหายหรือทุเลาลงค่ะ กินกอดเล่นเล่า กินอาหารตามวัยปลอดภัยแข็งแรง คุณพ่อคุณแม่หรือผู้ดูแลจะต้องเตรียมอาหารให้ลูกได้ถูกต้องเหมาะสมเพียงพอกับความต้องการอาหารในการพัฒนาสมองของเด็ก เพราะสมองเป็นอวัยวะที่ทำงานหนัก สมองทำงานตลอดเวลา ผลกระทบของการขาดสารอาหารต่อสมองเด็กมีผลต่อกระบวนการคิดและการแก้ปัญหากลุ่มอาหารที่ควรเน้นในวัยแรกเกิดถึง ห้า ปีได้แก่ นม ซึ่งถือว่าเป็นอาหารกายและอาหารใจที่มีคุณค่า ยอดเยี่ยมไม่มีสิ่งใดเสมอเหมือนคำว่านมเป็นอาหารกายนั่นคือบำรุงสมองที่ดีที่สุดในวัยแรกเกิดถึง หก เดือน กินนมแม่อย่างเดียว โดยไม่ต้องใช้น้ำ นมแม่มีสารอาหารครบถ้วนทั้ง ห้า หมู่ และมีน้ำเพียงพอ นมแม่มีสารอาหารที่จำเป็นมากกว่า สองร้อย ชนิด ที่ช่วยสร้างเซลล์สมอง เส้นใยประสาทสมอง และจอประสาทตา ทานนมแม่ประมาณ แปด ครั้งต่อวัน ทำให้มีภูมิต้านทานโรค ทำให้ลูกแข็งแรงไม่เจ็บป่วย มีฮอร์โมน เอนไซม์ และ growth factors ต่างๆอาหารใจ ขณะที่คุณแม่ให้ลูกดูดนม ลูกได้อาหารใจจากความรักความอบอุ่น ความเอาใจใส่ ความอ่อนโยน ความนุ่มนวลจากปฏิสัมพันธ์ระหว่างแม่กับลูก เป็นการกระตุ้นประสาทสัมผัสทั้งห้า ทางตา หู จมูก ลิ้น และผิวสัมผัส อาหารใจเป็นพื้นฐานคุณธรรมของลูก อาหารหลักห้าหมู่สำหรับเด็กที่มีอายุมากกว่า หก เดือนขึ้นไปต้องได้รับอาหารหลักห้าหมู่ในปริมาณและเวลาที่เหมาะสมตามสมุดบันทึกสุขภาพอนามัยแม่และเด็ก ได้แก่ ข้าว แป้ง ถ้าเป็นข้าวกล้องก็จะมีวิตามิน บี หลายตัวที่เป็นสารสื่อประสาทในสมอง น้ำตาลไม่ควรได้รับมากเกินไปอาจทำให้อ้วนและฟันผุได้ จึงไม่ควรให้ลูกทานขนมและเครื่องดื่มที่มีรสหวานจัดเช่น ลูกอม เยลลี่ น้ำหวาน น้ำอัดลม กลุ่มโปรตีน โปรตีนจากเนื้อสัตว์และโปรตีนจากถั่ว โปรตีนจากเนื้อสัตว์เช่น ปลา ไข่ เลือดหมู ไก่ เป็ด ตับ ปลาตัวเล็ก กุ้ง และอาหารทะเล เป็นอาหารที่มีไอโอดีน โปรตีนจากถั่ว เช่น เต้าหู้ นมถั่วเหลือง อาหารกลุ่มโปรตีนเป็นสารอาหารที่มีผลต่อการพัฒนาสมอง ระบบประสาท และความจำ การปรุงอาหารควรทำให้สุก และหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ เพื่อให้เคี้ยวง่าย และควรให้สลับกัน ระหว่างโปรตีนจากเนื้อสัตว์ และโปรตีนจากถั่ว เพื่อให้เด็กได้รับรู้รสอาหารหลากหลายชนิด และไม่เบื่ออาหาร คุณพ่อคุณแม่หรือผู้ดูแลจะได้สังเกตการแพ้อาหารแต่ละชนิดของลูก วิตามินและเกลือแร่จากผักสดและผลไม้สด เป็นแหล่งของสารต้านอนุมูลอิสระ มีวิตามินและแร่ธาตุหลายชนิด ทำให้เด็กมีภูมิต้านทานดี แข็งแรง ไม่เจ็บป่วย ไม่เครียด ดังนั้นควรเน้นให้ลูกกินผักผลไม้ตามฤดูกาล โดยหมุนเวียนให้มีความหลากหลาย กลุ่มไขมัน ไขมันจากพืช และไขมันจากสัตว์ เช่น น้ำมันพืช กะทิ น้ำมันจากสัตว์ นม และเนย ซึ่งอาหารกลุ่มนี้เป็นสารอาหารที่ให้พลังงาน สร้างความอบอุ่นแก่ร่างกายเด็ก ซึ่งเด็กควรได้รับในปริมาณที่พอเหมาะ ถ้ามากเกินไปจะทำให้อ้วนได้ กอดนั้นสำคัญไฉน การกอดเป็นกิจกรรมหนึ่งของการสร้างความผูกพันอย่างถูกต้องและเหมาะสม และเป็นพื้นฐานในการพัฒนาความฉลาดด้านอารมณ์และสังคม การกอดส่งผลต่อกระบวนการพัฒนาบุคลิกภาพที่ดีในเด็ก จนกระทั่งเติบโตเป็นผู้ใหญ่ การที่คุณพ่อคุณแม่หรือผู้ดูแลโอบกอดลูก ทำให้ลูกรู้สึกว่าตนมีคุณค่า ควรแก่การได้รับความรักความเอาใจใส่จากบุคคลนั้น บุคคลที่ได้รับการกอดหรือกอดผู้อื่น จะเกิดการกระตุ้นการทำงานของระบบไหลเวียนในร่างกายโดยฮีโมโกลบินจะลำเลียงออกซิเจนไปเลี้ยงเนื้อเยื่อต่างๆให้ทำงานได้อย่างทั่วถึง บุคคลนั้นเกิดความรู้สึกสดชื่น มีชีวิตชีวา ช่วยให้ระบบภูมิต้านทานในร่างกายทำงานดีขึ้น การกอดไม่มีพิษภัย ช่วยรักษาภาวะซึมเศร้าและช่วยลดความตึงเครียด การกอดเป็นการแสดงออกถึงความอ่อนโยนและความอ่อนหวานอย่างเป็นธรรมชาติ ทำให้เกิดการรับรู้และมีความเข้าใจในความรู้สึกที่ดีต่อกัน เราควรที่จะกอดลูกวันละสี่ครั้งขึ้นไป เพื่อการดำรงชีวิตอย่างมีความสุขและผูกพันอย่างต่อเนื่อง รูปแบบการกอด การกอดแบบ sandwich hug เป็นการกอดที่บ่งบอกถึงความปลอดภัยและความอบอุ่น การกอดแบบ bear hug เป็นการกอดที่บ่งบอกถึงความรักอย่างแนบแน่น การกอดแบบ side to side เป็นการกอดที่บ่งบอกถึงความรักและความอบอุ่นอย่างสม่ำเสมอ เล่นคือเรียน เรียนคือเล่น การเล่นนำไปสู่ความฉลาดด้านสติปัญญาอารมณ์ร่างกายและคุณธรรม ผลที่เกิดจากการเล่นเด็กได้รับทั้งอาหารใจและอาหารกาย ด้านอาหารใจ ระยะแรกของชีวิต คุณพ่อคุณแม่หรือผู้ดูแลเป็นของเล่นสำคัญที่เด็กจะขาดไม่ได้ ความรักความอบอุ่นและความสุขของเด็กเกิดขึ้น ขณะมีปฏิสัมพันธ์ในระหว่างการเล่น ซึ่งเป็นพื้นฐานที่จะนำไปสู่การพัฒนาด้านอารมณ์สังคมและคุณธรรม เด็กมีความสุขสนุกสนานเพลิดเพลิน ทำให้เกิดการเรียนรู้ มีแรงจูงใจภายใน มีความอยากรู้อยากเรียน อยากสำรวจ อยากทดสอบ ลองผิดลองถูก และเรียนรู้ในความสำเร็จของตนเอง ยิ่งเล่นก็ยิ่งสนุก ยิ่งสะสมเพิ่มพูนประสบการณ์การเรียนรู้และบุคลิกภาพ เกิดความเชื่อมั่นและความภาคภูมิใจในตนเอง ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างบุคลิกภาพ ความอดทน ความมีเหตุผล การรู้จักให้ การมีวินัยและคุณธรรม ด้านอาหารกาย การเล่นเป็นการเรียนรู้ของสมองตามธรรมชาติที่สอดคล้องกับโครงสร้าง และการทำงานของสมองตามหลักการพัฒนาสมอง บี บี แอล Brain Based Learning เล่านิทานอ่านหนังสือพัฒนาสมอง นอกจากลูกจะได้อาหารกายและอาหารใจจากการกิน กอดและเล่นตามวัยแล้ว คุณพ่อคุณแม่หรือผู้ดูแลควรได้ให้อาหารธรรม ที่จะช่วยส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมตั้งแต่วัยเด็กแก่ลูก อาหารธรรมได้แก่ การอ่านหนังสือให้ลูกฟังทุกวัน วันละ ห้าถึงสิบห้า นาที เป็นการเสริมสร้างเซลล์สมองถึงล้านล้านเซลล์ ทำให้เกิดเส้นใยประสาทเชื่อมโยงกันและกัน มีผลต่อความฉลาดของเด็ก และส่งเสริมการพัฒนาการด้านภาษา สร้างจินตนาการ อันเป็นรากฐานที่สำคัญของชีวิต ตลอดจนเชื่อมโยงความสัมพันธ์ของพ่อแม่ลูกเข้าด้วยกัน เสริมสร้างพัฒนาการเด็กทั้งทางด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์ สังคม และปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรมอย่างแยบยลที่สำคัญคือ ลูกได้เห็นตัวอย่างอันดีงามของพ่อแม่และคนรอบข้าง ในบ้านควรจัดมุมหนึ่งให้เป็นที่อ่านหนังสือ เมื่อลูกต้องการอ่านหนังสือจะได้มาที่มุมนี้ มุมหนังสือช่วยสร้างบรรยากาศให้เอื้อต่อการอ่าน หนังสือควรมีรูปภาพสดใส ขนาดใหญ่ชัดเจน ทนทานเปิดง่าย ไม่มีมุมแหลมคมเป็นอันตราย เนื้อหาไม่มาก ควรปิดโทรทัศน์ขณะอ่านหนังสือให้ลูกฟังควรอ่านหนังสือให้ลูกฟังทุกวันหลังอาหารและก่อนนอน ทำให้เด็กคุ้นเคย และจะมีนิสัยรักการอ่านในวัยทารกควรอุ้มลูกนั่งตัก และอ่านออกเสียงสูงสูงต่ำต่ำ ช้าช้า ชัดชัดๆ ให้ลูกเลียนเสียงตาม เมื่อลูกโตขึ้น ควรสอดแทรกการสอนจำนวน สอนรูปทรง สอนสี และสอนเนื้อหาที่สอดแทรกคุณธรรม จริยธรรม ควรตั้งคำถามให้ลูกได้แสดงความคิดเห็นและสร้างจินตนาการ เลี้ยงลูกอย่างไรให้ห่างไกลอุบัติเหตุทางน้ำ การสร้างความคุ้นเคยกับน้ำสำหรับเด็กเล็ก กิจกรรมทางน้ำเป็นกิจกรรมที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพเด็กหลายด้านดังนี้ ด้านร่างกาย ทำให้มีความแข็งแรงของกล้ามเนื้อขา แขน มือ จากการตีน้ำ เด็กจะกินอาหารได้ดีขึ้น การหลับนอนได้ยาวขึ้น ระบบย่อย การดูดซึมอาหารและการขับถ่ายดีขึ้น เพิ่มพัฒนาการในการมองเห็น การฟัง การสัมผัส และได้ทักษะด้านการทรงตัว การหยิบจับสิ่งของ ด้านจิตใจอารมณ์และสังคม ลูกจะมีจิตใจดี อารมณ์ดี และสังคมดี จากการมีสายใยรักของครอบครัว ที่มีคุณพ่อคุณแม่หรือผู้ดูแล ได้ดูแลลูก ขณะเล่นน้ำ ได้ร้องเพลง และพูดคุยกัน ด้านพัฒนาการ เด็กมีพัฒนาการในการว่ายน้ำ มีความคุ้นเคย และตอบสนองการเรียนว่ายน้ำได้เร็วขึ้น ด้านการลดอุบัติเหตุ เด็กที่คุ้นเคยกับน้ำจะช่วยลดการบาดเจ็บ หรือการเสียชีวิตจากการเกิดอุบัติเหตุทางน้ำ การสร้างความคุ้นเคยกับน้ำ หนึ่ง เตรียมสถานที่ของใช้ต่างๆ และสิ่งแวดล้อมต่างๆให้พร้อม อ่างอาบน้ำใส่น้ำลึกประมาณ ห้า เซนติเมตร หรือแค่ระดับหูลูกในท่านอน สอง คุณพ่อคุณแม่หรือผู้ดูแล มีส่วนร่วมกระตุ้น เพราะเป็นผู้ที่ลูกไว้วางใจมากที่สุด สาม ผู้สอนสาธิตการจับลูกเพื่อลงน้ำ เพื่อเป็นการสร้างความมั่นใจในเทคนิคการดูแลลูกในน้ำและสถานที่ปลอดภัย สี่ โดยเริ่มจากจับลูกนั่งในอ่างอาบน้ำแล้ว เอาน้ำใส่ฝ่ามือลูบใบหน้าลูก วักน้ำใส่ไหล่ หลัง และท้ายทอยของลูก โดยจะต้องสังเกตปฏิกิริยาของลูกขณะลงน้ำด้วย ห้า ให้พ่อแม่อุ้มลูกนอนหงายในอ่างอาบน้ำ นำมือจับใต้ไหล่ลูก โดยให้นิ้วหัวแม่มือชี้ขึ้นด้านบน นิ้วที่เหลือโอบประคองใต้รักแร้ลูก ท่อนแขนประคองศีรษะไว้ ค่อยๆจับลูกเลื่อนลงเอนนอนในอ่างน้ำ มือเลื่อนมาประคองศีรษะไว้ตลอด ไม่ให้น้ำโดนบริเวณจมูกและปากของลูก ซึ่งต้องให้เด็กใช้แขนขาตีน้ำได้อย่างอิสระ พยายามจับขาเด็กตีน้ำ และคลี่นิ้วมือให้เด็กแลในน้ำ พร้อมกับร้องเพลง พูดคุย หรือหยอกล้อ เมื่อลูกนอนสบายก็ให้วักน้ำใส่ท้องอย่างนุ่มนวล และอาจปรับการนวดสัมผัสมาใช้ ถ้าเด็กมีอาการกลัวอย่าพยายามบังคับ ให้หาสิ่งที่ดึงดูดความสนใจมาใช้ หก และควรต้องตระหนักอยู่เสมอว่ากิจกรรมทางน้ำทุกชนิดสำหรับเด็กเล็กไม่มีคำว่าปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะเด็กจะรู้สึกคุ้นเคย และสนุกสนาน มีความมั่นใจ ไม่ระมัดระวังขณะอยู่ในน้ำ ซึ่งควรที่จะต้องดูแลและอยู่กับเด็กตลอดเวลา โดยที่ไม่ทำกิจกรรมอย่างอื่นควบคู่ไปด้วย เช่น รับโทรศัพท์ ไปหยิบของใช้ และเมื่อเสร็จกิจกรรมต้องเทน้ำทิ้งทุกครั้ง ด้วยความห่วงใยและความปรารถนาดีจากส่วนงานอนามัยเด็ก โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ ศูนย์อนามัยที่หนึ่ง กรุงเทพ